มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อราชทัณฑ์แถลง อดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตในเรือนจำ มีอาการป่วยจิตเวชภรรยาเพิ่งมาเยี่ยมตอนเที่ยง ก่อนพบเป็นศพช่วงค่ำที่ห้องแยกแดน 5มีรายงานว่าเมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนาคม 2568 ที่เรือนจำกลางคลองเปรม แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพ พันตำรวจเอกทิติสัน หรือผู้กำกับโจ้ อายุ 43 ปี อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ได้กระทำการผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในห้องขังหมายเลข 50 ตึกนอนแดน 5แอดมินเชื่อว่าหลายๆคนคงจะจดจำเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีเมื่อปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมาจากกรณีพันตำรวจทิติสันหรือผู้กำกับโจ้ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ถูกร้องเรียนว่าใช้กำลังรีดทรัพย์จากผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิตพร้อมกันนั้นก็มีการปล่อยคลิปที่มีการคลุมถุงซ้อมจนเสียชีวิตนั้นจนเป็นหลักฐานทำให้มีการออกหมายจับและผบ.ตร.เซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วในขณะนั้นตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจากส่วนกลางพร้อมชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 6 ก็ได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านของพันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้ในหมู่บ้านปัญญาอินทราพีวันถนนปัญญาอินทราเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครมีบ้านสองหลังบนเนื้อที่กว้างขวางประมาณ 5 ไร่โดยตรวจพบรถหรูจำนวน 13 คันมูลค่ารวมกันแล้วนับร้อยล้านอยู่ภายในรั้วบ้านนั้นซึ่งในขณะที่เข้าตรวจค้นมีเพียงแม่บ้านชาวเมียนมา2 คนจากการสอบถามแม่บ้านบอกว่าผู้กำกับโจ้จะเดินทางจากนครสวรรค์เข้ามาที่บ้านในกรุงเทพทุกวันเสาร์อาทิตย์โดยบางครั้งจะมากับแฟนสาวแต่ส่วนใหญ่จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง สำหรับพันตำรวจเอกทิติสันหรืออดีตผู้กำกับโจ้เคยเป็นผู้กำกับหนุ่มตำรวจไฮโซฉายาโจเฟอรารี่เคยมีตำแหน่งผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เป็นที่รู้จักกันในชื่อเดิมคือสารวัตรโจ้หนุ่มนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 41 นักเรียนนายร้อยรุ่น 57 เหตุใดจึงมีฉายาโจเฟอรารี่โดยฉายาว่าโจเฟอรารี่นี้เพราะเขาเป็นเจ้าของรถสปอร์ตยี่ห้อหรูหลายคันมูลค่ารวมนับร้อยล้านเลยทีเดียวเขาเป็นนายตำรวจที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมไฮโซผู้กำกับโจ้หรือสารวัตรโจ้ในตอนนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงไทยเพราะว่าเคยเป็นอดีตคนรู้ใจของนักแสดงสาวแถวหน้าลุคเซ็กซี่ของไทยและถึงกับมีข่าวขอแต่งงานมาแล้วก่อนความจริงจะปรากฏว่าเจ้าตัวเคยผ่านการแต่งงานและได้เลิกรากับอดีตภรรยาไปแล้วซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจจำหน่ายรถสปอร์ตชื่อดังมานานหลายปีซึ่งในช่วงนั้นผู้กำกับโจ้มีลำดับยศเป็นสารวัตรโจ้ ซึ่งอดีตผู้กำกับโจ้ได้ตำแหน่งยศพันตำรวจเอกมาจากการที่เขามีความสามารถในการทำผลงานด้านปราบปรามยาเสพติดและการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติอย่างต่อเนื่องจนเคยได้รับฉายาว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติดมือฉมังมาแล้ว อดีตผู้กำกับโจ้มียศพันตำรวจเอกเลยทีเดียวพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับที่ 3 พ.ศ. 2558 ตามมาตรา 3 กำหนดให้ข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจเอกให้ได้รับเงินเดือนส.4 ซึ่งมีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้นเริ่มต้นที่ 19,860 ถึง 58,390 บาทโดยข้อมูลจากสำนักข่าวไทยรายงานว่าตำแหน่งของผู้กำกับโจ้คือผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เงินเดือนอยู่ที่ 43,330 บาทเท่ากับว่าอัตราเงินเดือนในยศพันตำรวจเอกของอดีตผู้กำกับโจ้ในตอนนั้นอยู่ที่ 43,330 บาทและเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 กรมราชทัณฑ์ได้แถลงการชี้แจงกรณีมีรายงานข่าวว่าพันตำรวจเอกทิติสันหรืออดีตผู้กำกับโจ้จำเลยคดีคลุมถุงดำเสียชีวิตในเรือนจำกลางคลองเปรมโดยระบุว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำกลางคลองเปรมว่าเมื่อวันที่ 7 มีนาคมเวลาประมาณ 20:50 น.เจ้าพนักงานเรือนจำปฏิบัติหน้าที่เวรพยาบาลได้แจ้งเหตุผู้ต้องขังเสียชีวิต1คนทราบชื่อผู้ต้องขังชายทิติสันหรือโจ้เรือนจำได้ตรวจสอบประวัติการรักษาพบว่าผู้ต้องขังชายทิติสันมีโรคประจำตัวคือภาวะหัวใจสั่นมีไขมันในเลือดสูงและมีอาการป่วยด้วยโรคทางจิตเวชวิตกกังวลซึ่งได้รับการรักษาและรับยาต่อเนื่องโดยพบจิตแพทย์ครั้งหลังสุดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และมีนัดพบจิตแพทย์ในเดือนเมษายนนี้ ขณะควบคุมในเรือนจำผู้ต้องขังมีพฤติกรรมหวาดระแวงกลัวผู้ต้องขังอื่นทำร้ายเนื่องจากเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเรือนจำจึงได้รับคำร้องของผู้ต้องขังและพิจารณาอนุญาตให้แยกการควบคุมจากผู้ต้องขังอื่นและยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเรือนจำได้ปกติจนกระทั่งวันที่ 7 มีนาคมช่วงเที่ยงผู้ต้องขังได้รับการเยี่ยมเยียนจากภรรยาซึ่งเจ้าพนักงานเรือนจำไม่พบเหตุผิดปกติแต่อย่างใดต่อมาเมื่อเวลา 20:25 น.เจ้าพนักงานเวรรักษาการขณะกำลังเดินไปจ่ายยาประจำตัวให้กับผู้ต้องขังชายทิติสันพบว่าผู้ต้องขังนั่งหลังพิงกับประตูห้องขังจึงได้พยายามเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับจึงได้แจ้งพัสดีเวรและพยาบาลเวรเข้าเปิดห้องขังเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตามหลักวิชาชีพแต่พบว่าผู้ต้องขังจบชีวิตไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกไม่รู้สึกตัวปลายนิ้วมือซีดเขียวคล้ำไม่พบชีพจรบริเวณหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอจึงได้แจ้งผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับเบื้องต้นเรือนจำตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าทางเดินของห้องขังผู้ต้องขังไม่พบว่ามีผู้ใดเข้าออกห้องดังกล่าวแต่อย่างใดพร้อมทั้งแจ้งพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแพทย์เจ้าพนักงานปกครองเพื่อดำเนินการชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิตพร้อมทั้งแจ้งญาติให้รับทราบ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ